เมื่อซอมบี้มันไม่หยุดมา คุณก็ต้องหยุดมันด้วยกระสุนสุดท้ายนะครับ ที่คุณเหลืออยู่ นี่คือ Zombiehood ครับผมคือเกมแนว Run and Gun Roguelite Sandbox นะครับ ที่ทดสอบสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณนั่นเอง โดยที่เราจะต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้ที่ฉลาดขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มาไม่เคยหยุดที่จะไล่ล่าเรานะครับ ระบบการต่อสู้ที่ลึกกว่าที่คิด ยิงที่ขาเพื่อชะลอ ยิงที่หัว อาจจะหยุดมันไม่ได้ รู้จักที่จะหลบหลีกและต้องแม่นยำนะครับ โอเค ไปกันครับ นี่คือตัวเรานะครับ ก็นั่งผิงไฟกับน้องหมานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าวันคืนจะเป็นยังไงนะครับ Enter Wasteland ครับ เดี๋ยวผมขอลองทดสอบดูก่อนในส่วนของตัว controller ทำงานได้ไหม ในระบบเกมมันบอกว่าได้ แต่เอาเข้าจริงๆ มันใช้ไม่ได้ อาจจะต้องกลับมาทางด้านของ เมาส์และคีย์บอร์ดแทนแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขยับปรับหน่อยนะ อ๋อ นี่ Armory ผมขอเช็คก่อนนะครับ นี่คือในส่วนของตัวอาวุธที่เรามีนะครับ ปืนต่างๆ เราจะต้องทำการเรียนรู้ที่ต้องซื้อ เรามีเงินเท่าไหร่ เขียนบอกมาไหมมี 50 ครับ บอแบ นี่คือ Training เดี๋ยวจะไปเลย รันที่ 1 ครับ เราต้องเลือกนะครับ ว่าจะไปฝั่งไหน ฝั่งนี้คือเส้นทางปริศนา ฝั่งนี้ก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของอันตราย ไปปริศนา ตัวนี้คือ random ว้าว random event ครับ ภัยคุกคามระดับเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าจะมาทางด้านตัวนี้เลย Rockwell Spring ครับ เป็นโซนติดเชื้อมีซอมบี้ ภัยคุกคามระดับ1ป่ะ ผมขอทดสอบก่อนนะ ในส่วนของตัว controller ใช้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร กลับมาใช้สิ่งที่เรา ต้องใช้แทน มา กระสุน infinite เรามีการกระโดดได้นะครับ กด Space นั่นเอง เลือกไปต่อครับ กด E กด E นะครับกด E ค้างใช่ไหม E อ๋อกดย้ำๆนะครับ กด E เปิดของ มีซอมบี้ครับ เราจะไม่ยอมเสียเปรียบเด็ดขาด เราสามารถเลือกอาวุธได้ระหว่างลูกซองกับปืน ขบวนมีซอมบี้บานเลย ว่าแล้วยิงที่หัว เห็นไหม ยิงที่หัวมันก็ยังไม่ตาย ผมมาหาของที่สำคัญก่อนไหม หรือจะเสี่ยง เอาล่ะอย่างน้อย ผมก็ขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ได้ ได้ถุงมือยางครับ ผมอยากรู้ว่ามีปุ่มคีย์ลัดตัวไหนมั่งไหมที่มันอาจจะ ซอมบี้อยู่ข้างล่าง มันไม่ขึ้นมาข้างบนก็พอ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วแหละ อย่าเข้ามานะพวก ผมไปต่อละ ผมเช็คตรงนี้ก่อน ถ้าผมลงล่าง ซอมบี้มันจะลงล่างเป็นไหม หวังว่า เรายิงได้ไหม ยิงไม่ได้ต้องยืนจาก แย่แล้ว อาจจะต้องรอนะครับให้มันคลาน เอาล่ะ ได้โอกาสละ มันมาไม่หยุดจริงๆมันมีมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องไปเก็บข้างหน้าก็มีค่อนข้างเยอะเลย อ้าว ได้กระสุน เก็บก่อนครับ ฝั่งข้างล่าง มันมาอีกแล้ว โอ้มันมาเรื่อยๆเลย ผมลงข้างล่างไปดูก่อนนะครับ เอาละเปิดกล่องนี้ ได้เพอร์ฟูมน้ำหอมมาเอ้ยน้ำหอม อุ้ยเกือบครับ เราก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ซอมบี้มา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  ซอมบี้มา โอ้ย ข้างบนน่าจะมีของเยอะ น่าจะคุ้มครับ Latex Glove ครับเป็นถุงมือยาง โอ้ อ่ะงั้นเก็บจากตรงนี้ก่อน ทิ้งน้ำหอมซะมันไม่จำเป็น แต่คุณก็ต้องโดดข้ามนะ อันนี้อ่ะ ได้ของมา เรียบร้อยไป วุ้ยมา แม่เดินสวนมาข้างหน้าเฉยเลย ผ่านไปได้ครับ ถัดมาจะยังไงดี เราต้องมาให้ถึงตรงนี้ใช่ไหม แม่ งั้นต้อง เสี่ยงไปต่อด้านนี้ ขอดู Maple Grove ครับผมนะ เป็น safe zone นะครับ ภัยพิบัติระดับศูนย์โอเคผมไปตรงนู้นแหละ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย อ๋อ นี่คือ safe zone ของเรานะครับ ซึ่ง เราก็จะอยู่กับ เพื่อนๆใช่ไหม นี่คือสถานที่ในการฮิลนะครับ ใช้ประมาณ 50 พลังของเราอยู่ตรงไหนวะ L3 คือเป็นค่าประสบการณ์ใช่ไหม โอ้ กระสุนเพียบ ขอขึ้นไปด้านบนกันครับ อาวุธครับ แพง เดี๋ยวขอเรียนรู้กันนะครับว่ากระสุนอันไหนเป็นอันไหนวะอันนี้ medium ammo กระสุนระดับกลางมันเป็นกระสุนของตัวไหนวะ life มัน infinite อยู่แล้วเนี่ย Heavy ammo โอ้100เลยเหรอ โอ้ยแพง ยังไม่เอาครับไปผมไปละ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย restrict พื้นที่จำกัดนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็คือเอาไว้ สำหรับเวอร์ชันเต็มเท่านั้น ย้อนกลับนะครับ ผมจะไปตรงนี้แทน Hidden Group ครับ Infected Zone นะครับ ภัยพิบัติระดับ 3 3 นี้น่าจะ ยากลำบาก ผมต้องเลือกเดินให้ดี ว้าว เป็น ซอมบี้มีชิล ซอมบี้ทหาร โอ้โหยิงไปเยอะเลย อันตราย ซอมบี้ธรรมดายังไม่เท่าไหร่ ขอเกราะก่อน โอ้ ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็กวิ่งใส่เลย เอาล่ะ ขอเก็บของก่อนนะครับ ได้อะไรมา โรลเลอร์เบลด โอ้ อันตรายทั้งนั้นเลย เราต้องไปต่อแล้วครับ โอ้โห ผมว่ายังดีนะที่ อย่างน้อยมันเวลาโดนยิงแล้วมันยังตายให้เราค่อนข้างง่ายหน่อย ไอ้ซอมบี้ตัวนี้น่าสงสัย ผมคิดถูกแล้วที่ยิงใส่มันก่อนนะ เฮ้ย อันตรายครับ ต้องเล่นที่หัว ซอมบี้ทหารใส่เกราะ ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ยจะค่ำแล้วด้วย มีไฟฉายไหม โอ้ ยา ตรงนี้ไปก่อนมันค่ำ ไม่ได้ต้องใช้ลูกซองนำหน้า โอ้ ตายยากด้วยนะ โอ้ดีนะเนี่ยอย่างน้อยมัน เฮ้ยซอมบี้เด็ก โอ้อันตราย ระเบิดครับ หมดยัง เหมือนเราต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม ไม่เคลียร์ไม่ได้ สมมติเราจะไปเลยล่ะ อ๋อได้ครับได้ ที่เป็นลูกกุญแจนี้คือล็อกนะครับถัดมาเราไปทางด้านโซน The Brothers นะ Defense Trial ครับอุ้ยระดับ 5 เลย โอ้โห เราต้องอยู่ในที่นี้ครับ มาแล้ว เว็บที่1โอ้ย อู้ อ้าว อ้าว กระโดดโอ้โห เรียบร้อย ตาย นี่คือ แนวเกม Run and Gun วิ่งแล้วก็ยิงที่เป็นแบบ roguelite นะครับนะเป็นแบบ Sandbox ที่ Environment จำกัดอยู่ในสภาวะแวดล้อมของเกม Zombiehood เองครับผมนะ ถามว่ายากไหมน่าจะยากตอนที่นี่แหละ ตอนที่เราจะต้อง ป้องกันตัวเองนะครับโอ้โหนะ สำหรับเกมนี้นะครับก็จะจำหน่ายนะครับประมาณช่วงไตรมาสที่3ของปีนี้นะครับ จากผู้พัฒนา NLB.DEV นะครับ